มองไกลๆนะครับ นึกว่ารากไม้ สีของมันกลมกลืนกับต้นไม้มากครับ แต่จริงๆแล้วมันคือหนอนนั่นเองครับ มันทั้งตัวทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ มีขนเต็มตัวแบบนี้น่าจะคันน่าดูครับ แต่ไม่รู้ชนิดของมันนะว่าหนอนอะไรนะครับ แต่น่าจะคันน่าดูครับ แต่สีของมันกลมกลืนกับต้นไม้มากครับ เห็นไหมครับ สีมันเดียว ถ้ามองผิวเผินนี่ไม่รู้นะครับ คิดว่าไม่ใช่หนอนนะครับ ถ้ามันไม่กระดุกกระดิกนะครับ คงคิดว่าเป็นต้นไม้นะครับ แต่มันเป็นหนอนครับ เห็นไหมครับ มันสามารถกระดุกกระดิกได้ครับ นี่ครับ มันกำลังขึ้นต้นไม้ครับ ดูครับ สีของมันกลมกลืนมากครับ แยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนต้นไม้ อันไหนหนอนนะครับ ถ้ามันอยู่นิ่งๆนะครับ รับรองไม่เห็นแน่นอนครับว่ามันเป็นหนอนนะครับ นี่ครับ ดูครับ กลมกลืนมากเลยนะครับ แล้วก็ขนเต็มตัวแบบนี้นะครับ คงจะคันน่าดูครับ นี่ครับ หนอนครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ